วันนี้ทำ waterzooi ปลาแซลมอนนะคะ แต่ว่าเป็นการนำปลาแซลมอนไปย่างไปดาดในกระทะก่อน เพราะว่ามันออกจะคาวนิดๆแล้วก็มันมีความมันนะคะ ก็เลยเอาไปย่างก่อน แต่ว่าอันนี้ waterzooi เนี่ยก็คือทำ waterzooi ตามปกติ สูตรแม่บุญมีให้ดูแล้วนะคะ ก็จะเหมือนกับที่บอกอะค่ะ เหมือนต้มข่าไก่ จะประมาณ อันนี้ก็มีมันฝรั่งนะคะ มีผักใบมี celery แล้วก็มีกุ้งหอยปูปลานะคะ ครบ อันนี้เป็นอาหารจานเดียวที่ทานได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแพ็กซินนะคะ ตกแต่งนิดนึง เนี่ยค่ะ waterzooi สูตรของแม่บุญนะคะ